สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV บน iPhone X นะครับ ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนขอให้ผมเล่นเกม ROV มานะครับ เอาแบบที่ตั้งค่าตัวเกมให้เล่นได้แบบยาวๆ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่า ผม เล่นบน iOS 15.6.1 ตัวล่าสุดณตอนนี้นะครับ เห็นหลายๆคนเลยบ่นกันเยอะเลยว่า iPhone X เล่นเกมอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ เล่นแป๊บเดียวเครื่องก็ร้อนแล้ว ก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยครับ มาดูการตั้งค่าว่าจะตั้งค่าแค่ไหนนะครับ ถึงจะเล่นได้นานๆ เล่นได้ยาวๆ นี่นะครับ จริงๆ ก็ตั้งค่าได้เกือบจะสูงสุดได้หมดนะครับ เหลือแค่การแสดงผลจะได้แค่สูงเท่านั้นเองนะครับ พวกภาพ HD กับ Particle ยังเปิดได้สูงมากนะครับ ถ้าอยากเล่นให้ได้นานๆ เราต้องไม่เปิดโหมด Soft Light นะครับ แบบนี้เลย ตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยครับ ก็ผมจะเล่นตอนที่แบตอ่อนให้ดูนะครับ แล้วก็ใช้เน็ตมือถือ 25 บาทความเร็ว 1 จิก ต้องบอกว่าให้ตั้งค่าตัวเกมตามผมนี้นะครับ จะเล่นได้นานขึ้น แล้วก็เครื่องก็จะร้อนน้อยลงด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ละเครื่องจะเล่นเกมได้ไม่เท่ากัน ผมก็แอบนึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับว่าหน้าจอ OLED ความละเอียดจอก็สูง แต่เวลาเล่นเกมใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของหน้าจอไม่ได้ ถ้าเกิดใครจะซื้อมาเล่นเกมผมแนะนำเป็นตัว 8 พัทจะดีกว่านะครับ เพราะว่า 8 พัทเล่นเกมดีกว่า iPhone 10 เยอะเลยนะครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated.
เดี๋ยวผมจะเพิ่มความโหดขึ้นไปอีกนะครับ โดยการ บันทึกหน้าจอไปด้วย แล้วก็ตอนนี้ แบตขึ้นเป็นขีดสีเหลืองแล้วนะครับ แบตอ่อนมาก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ
Blood.
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง An enemy has been defeated. Executed.
ซึ่งตอนนี้แบต แจ้งเตือนเป็นสีแดงแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าผมใช้เน็ตมือถือเล่นนะครับ อัดหน้าจอไปด้วย แล้วก็แบตก็ต่ำกว่า 20% ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ frame rate ก็ยังไม่ตกนะครับ ยังนิ่งอยู่ แต่ว่าเครื่องเริ่มร้อนมากแล้วนะครับ
You have นี่คือลูกศรของฉัน อากาศข้างอย่าเข้ามานะ Ally has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated. นี่คืออาณาเขตของฉัน An enemy has been defeated.
ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราตั้งค่าตามผมหรือ ตั้งค่าให้ต่ำกว่าผมนะครับ เล่นได้นานแน่นอน ก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ ตอนท้ายๆเกมเล็กๆน้อยๆ ก็รวมๆผมเล่นไปประมาณ 50 นาทีได้นะครับ ถามว่าเครื่องร้อนมากไหมก็บอกได้เลยครับว่า ร้อนมากนะครับ แต่ว่าจะเป็น อาการร้อนแบบนิ่งๆนะครับ คือ จะไม่ร้อนเพิ่มนะครับ แล้วก็จะไม่ลดลงจนกว่าเราจะเลิกเล่นนะครับ ก็สรุปว่าถ้าใครจะซื้อมาเล่นเกม ผมไม่แนะนำนะครับ ให้แนะนำเป็น 8 พัทหรือไม่ก็ XR ไปเลยนะครับ แต่ถ้าซื้อมาเล่นแค่พวกโซเชียลนะครับ เล่นเฟซ ไลน์ TikTok ดู YouTube อันนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับ เพราะว่าจอสวยจอเป็น OLED นะครับ สำหรับคลิปเทสเกมผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ